แต่ว่ามันเคลื่อนที่ช้า ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัว ไม่เท่าอ่ะ เห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วโอ้ยสะดุ้ง เอ้า เมินกันเฉยเลย มันไม่น่าเมิน มันแค่เลี้ยว มันแค่เลี้ยว มาแล้ว
New blueprint acquired.
เบลเลอร์เลยครับ
Be advised, the Cyclops is designed to be operated by a three.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Subnautica เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อกันเลยนะครับ ก็เราเพิ่งหนีพ้นมาจากเขตอันตรายได้นะ เรียกได้ว่าบ้านรีเปอร์ครับ คือโคตรเยอะครับ ไปทางนู้นก็เจอทางนี้ก็เจอนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเกรด Seamoth กันต่อนะครับ แต่ว่าเราตอนนี้ไม่มีทับทิมนะครับ เราไม่ค่อยได้เก็บมานะ Seamoth ขั้น 4 นะครับ ขั้น 5 ยังทำไม่ได้ ขอชิ้นส่วนหน่อย เอาจริงๆอะผมใส่อันนี้ทำไมเนี่ย ขับไล่สัตว์เนี่ย โดนเหมือนเดิมนะครับได้แล้ว ไปลึกกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้เรามีน้ำพร้อมไหม พร้อม พร้อมทุกอย่างนะครับ ทำอาหารเพิ่มสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้เรากินน้ำแบบปลอดเชื้อแล้วนะครับ เราก็เอาปลาน้ำมาย่างกินนะครับ เรายังไม่ได้เลยเนี่ย ไซคอบเนี่ยนะครับ แต่เรากำลังจะไปถึงจุดที่แบบลึกเกือบที่สุดแล้วมั้งนะครับ ไป ลุย เรามาถึงแล้วนะครับ เราก็จะไปต่อเลย เพราะว่าเราลงได้ลึก 1,300 ทำไมเมื่อกี้มันเป็นสีม่วงๆตกใจหมดนึกว่ามีอะไรนะครับ ตอนนี้ระบบนิเวศเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นลาวา นะครับ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือ ไคยาไนท์นะครับ แต่ว่าแถวนี้มีสิ่งมีชีวิตบางอย่างอยู่ครับ เนี่ยไคยาไนท์อ่ะ ไม่มีชิ้นเล็กหรอ เราไม่มีหุ่นยนต์ เดี๋ยวพาไปหาเพื่อนรักครับ อันนี้เรียกได้ว่าโคตรของโคตรเพื่อนรักนะครับ ได้ยินเสียงไหม มาแล้วครับเสียง โอ้โห อยู่นี่ เพื่อนรักครับ ไม่น่าจะเห็นเราเพื่อนรัก เหมือนได้ยินเสียงเอเลี่ยนแถวนี้ ไปแล้วครับเพื่อนรักเรานะครับ แต่ว่ามันเคลื่อนที่ช้า ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัว ไม่เท่าอ่ะ เห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วโอ้ยสะดุ้ง เอ้า เมินกันเฉยเลย มันไม่น่าเมิน มันแค่เลี้ยว มันแค่เลี้ยว จับมาย่างกินดีไหมเนี่ย มันเลี้ยวครับ ผมนึกว่ามันเมิน โอเค รอดพ้นแล้วครับ ไปดีกว่า ใครจะไนท์เราต้องมีหุ่นเหรอครับ ไม่มีไม่ได้เหรอ marker เลยนะ นี่นะครับ ซากเพื่อนรักเรา เอาง่ายๆเลยคือเพื่อนรักเราก็คือเหยื่อนะครับ เป็นได้เพียงแค่เหยื่อ โอเคครับ กลับมาแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้มากๆครับ ทุกคนน่าจะรู้แหละ เข็มทิศนะครับ เล่นตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งผมไปหาข้อมูลมาแล้วรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วทำไมผมถึงว่ายไปว่ายมา ไม่เจอเข็มทิศแต่เจอระบบนิเวศใหม่ครับ ว้าว ไอปลาบ้านนี่อีกแล้ว คงไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะ
Erosion patterns on the land masses suspended here suggest they once floated on the surface.
บอกตามตรงว่ากลัวเหลือเกิน เฮ้ย อะไรอะ ขอสแกนก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ปลอดภัยดีนะ น่าจะปลอดภัยนะครับ เฮ้ย ชิ้นส่วนไซคลอปที่เราตามหา คือมันบังเอิญมากดูดิ ครบแล้วครับ ผมแค่จะมาตามหา
New blueprint acquired.
เข็มทิศนะครับ เหมือนได้ยินเสียงอะไร โห อะไรเนี่ย ยานจะระเบิดแล้ว ชอบมายุ่งกับยานผมเนี่ย ผมลืมแบตเตอรี่เหลือ 2% เอาแล้วครับ ความบันเทิงนี้คืออะไรกัน ลืมแบตเตอรี่ อ๋อ มันคือเสียงของไอ้ตัวนี้ใช่ไหม คือได้ยินเสียงก็หลอนไง ที่คูด เข้าไปข้างในดีกว่า อันนี้เป็นแขนหุ่นยนต์นะครับ แล้วแสงมันมาจากไหนอ่ะ เปิดประตูครับ ไม่ใช่หันไปซีมอสระเบิดนะ โอเคยังอยู่นะครับ
Warning, emergency power only. Oxygen production offline.
ไม่มีแบตเตอรี่ ผมว่าต้องกลับว่ะ จำไว้ก่อน ตรงนี้ขึ้นเหนือมาเลย โอเคครับ
Welcome aboard, Captain.
ปิดไฟเพื่อประหยัดแบต เหลืออยู่ 2% ได้อยู่ครับ 1% แต่ว่าใกล้บ้านเราแล้ว เฮ้ย ความบังเอิญนี้มันคืออะไรกันครับ เจอเฉยเลย
Integrating new PDA data.
ได้เข็มทิศ แล้ว อยากจะร้องไห้เล่นมาตั้งกี่ EP แล้วครับ
New blueprint acquired.
เพิ่งได้เข็มทิศ อันนี้มันบังเอิญมากนะ อยู่ๆก็เจอนะครับ จะดับก่อนหรือว่าจะถึงก่อน ดับได้เลยครับ มาผลิตของกันนะครับ
This is an automated distress signal from Life Pod 12. Coordinates attached. Warning, Life Pod has sunk beyond safe diving distance. Do not attempt retrieval without submersible support.
Signal location uploaded to PDA.
เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เราจะเอาแบตที่ power ไม่เต็มไปผลิตนะครับ พอผลิตปุ๊บ ชาร์จเต็ม100ทันทีนะครับ หาซีมอสไม่เจอ
Calorie intake recommended.
มามะ เปลี่ยนฐานหน่อย
Vital signs stabilizing.
กลับบ้านเราครับ ได้เวลาผลิตเรือดำน้ำสักทีนะครับ แล้วการเดินทางของเราจะปลอดภัยมาก ไม่ต้องกลัวสะดุ้งจากริปเปอร์นะครับ หรือว่าปลาไหลเพื่อนรักเรานะครับ ถ้าใครใจกล้าหน่อยก็เนี่ยแหละซีมอสนะครับ ไปได้เลย แต่ผมใจไม่กล้าพอครับ เราผลิตเข็มทิศก่อนดีกว่านะครับ ไม่ไหวกับการหลงทิศนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เข็มทิศขึ้นแล้วนะ เห็นป่ะตรงเนี้ยนะครับ ค่อยเล่นง่ายหน่อยนะครับ เอ้า ชนผมตายอีกแล้ว ทำเพื่ออะไรครับ ซีมอส ถามจริง คอสหล่นบานเลยครับ มาเก็บก่อน หล่นเป็นฝนเลยดูดิ เรามาสร้างเรือดำน้ำกันนะครับ แต่ขอผมสร้างอันนี้ก่อนนะครับ เรามาใส่กันดีกว่า ใส่ไปเลย4อันครับ พลังงานแบบพุ่งกระฉูดนะครับ มามา ถึงเวลาแล้วครับ เรือดำน้ำของเรา มาแล้ว
New blueprint acquired.
เบลเลอร์เลยครับ
Be advised, the Cyclops is designed to be operated by a three-person crew. Only experienced helmspeople should attempt to pilot this vehicle solo.
อลังการมากมายนะครับ ขอข้าวหน่อย เป็นไง ทีนี้เราไม่ต้องกลัวแล้วครับ รีเปอร์ แต่ว่าเราเนี่ยต้องทำการตกแต่งนิดหน่อยนะครับ อัปเกรดนู่นอัปเกรดนี่นะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้านะครับนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน